พี่ผู้หญิง พี่ผู้หญิง
ผ้าสวยดีนะเนี่ย
มาผู้สาวเอวบางยิ้มนางสดใส นั่งหัวก็โต
ไหว้พระอรหันต์ในวันมาฆบูชา
บุญเดือนสามเวียนมาสุขเหลือหลาย
ของจังหวัดยโสธรได้ตั้งเป้าหมายการขับเคลื่อน
กำนันตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมค่ะ 7ตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุม
นะคะเราไม่ได้ตั้งจุดตรวจเพื่อตรวจโรคหรือทำการรักษาแต่อย่างแพทย์และพยาบาลนะคะเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์พร้อม
ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะค่ะที่ได้เดินทางมาเยี่ยม
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับท่านนะครับพี่น้องประชาชนชาวยโสธร
ไม่เช่ากันแล้วแต่เราเป็นหนี้เขาเราก็ผูกขาดกันไปอยู่อย่างนั้น นะเราต้องมองว่าเราต้องเข้มแข็งของเราเอง
ข้าวอินทรีย์นะคะในพื้นที่ได้มากที่สุดในประเทศไทยด้วยจากที่ได้รับ
เป็นกลุ่มพี่น้องจาก อำเภอ มหาชนะชัยนะมหาชนะ
สุขเหลือหลาย ชาวมหาชนะชัยร้อยมาลายชาวนา น้อง
แล้วแต่ง ตรงตาตาตึงใจ
ที่จะก่อนเขาจะเอาเทียนใส่ข้างใน จุดเทียนครับเขาจะเอาเทียนใส่ข้างใน
สองสีแค่ไหน
ว่า
สีนี้ไหม
โอ้ยใหญ่ชอบสีนี้เลย
โอ้ไม่เป็นไรครับเจอสีนี้ผมสี
สีขาว
เดี๋
เสื้อแดงเหรอ
เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวเอามาอะไร
เดี๋ยวนักข่าวไปปีนประเด็น
มองกล้องลูกเยี่ยมหน่อยคิตตี้เข้ามาอีก